เดี๋ยวผมจะปรับให้เบิ่งทีหลัง แรกๆยังเพิ่นเขาปานใด บ่ค่อยงามปานใดเนาะครับนี่บ่งาม ด้ายตองโซ่นี่ก็รวม ด้ายเข็มสีแดงนี่ก็รวม มีแต่แนวรวมๆครับนี่เดี๋ยวผมจะปรับให้เบิ่ง ปรับด้ายสีน้ำเงิน ปรับด้ายสีแดงนี่หมุนเข้า สีน้ำเงินก็หมุนเข้าครับ เพื่อให้มันแน่นแดงกับน้ำเงินแดงกับน้ำเงิน แน่นครับ มันแน่นแน่นแห้งเนาะหมุนออก สีแดงหมุนออกครับ สีแดงมันยังอยากแน่นอยู่นี่ครับ แน่นเกินไปไหนว่าปรับสีน้ำเงินนี่ ได้ต้องโชว์ตัวนี้บ่งาม หมุนเข้า ดันเข้ามาเนาะ สีเหลือง สีเขียวหมุนเข่าอีกสีเขียวหมุนหมุนหมุนเข่า สีเหลืองกับหมุนเข่าครับ ฐานปิ่นขึ้นมาข้างบนนี่แสดงว่าสีเขียวมันหลวม ต้องหมุนสีเขียวเข้า เห็นบ่ครับหมุนสีเขียวเข้ามันก็สิเริ่มขึ้นไปข้างบนสิเริ่มงามแล้วเนาะหมุนเขียวเข้าอีก เนาะยังบ่งามแต่ว่าบนนี้แน่นเรียบร้อยนะครับ หมุนสีน้ำเงินนี่เข้าหมุนสีเขียวเข้าอีกเนาะนี่มันยังบ่ทันเรียบงามอยู่นี่ สีเหลืองหมุนออก คอยปรับไปทีนิดทีนิดทีนิดนึงครับ เริ่มนะครับเริ่มที่เข้าที่แล้ว แต่ว่าเบื้องทางนี้ สีน้ำเงินกับสีขาวยังบ่เข้ากันปานใดเพราะมันสองสี สีขาวมันสิเป็นเส้นน้อยกว่าหมู่พอมันนะ เพราะมันสิบ่งาม อย่างอื่นเส้นอื่นมันใหญ่เบิด ตัวนี้เส้นสีน้ำเงินเนาะให้มันแน่น ตัวนี้ สีน้ำเงินให้มันแน่นๆเนาะเพราะน้ำเงินกับขาวยังรวมอยู่ ส่วนสีแดงนี่ได้แล้ว สีเขียวก็เริ่มได้นะครับ สีเหลืองหมุนออก นี่ น้ำเงินนี่มันแน่นอยู่นะแต่มันเป็นสีขาวกับสีน้ำเงินนี่ซื่อมันก็ได้ว่าเบิ่งคือได้บ่งาม สีเหลืองปึ๊บหมุนเข้าอีกขาวหมุนสีเหลืองหมุนออกอีกสีเขียวหมุนเข้า สีแดงเรียบร้อยได้ นี่ครับ นี่ครับสวยงาม อ้าวตัวนี้เนาะ มันเป็นด้ายสองสีเป็นสีน้ำเงินกับสีขาวถ้าเย็บผ้าแท้ผ้าสีขาวก็ต้องเย็บเอาด้ายสีขาวเบิด สำหรับด้ายตองโซ่นี่เราต้องใช้ด้ายสีขาวเบิดจังสิบ่เห็นสี แน่นเนาะครับ อันนี้สวยงามครับข้างล่างสวยงาม ข้างบนยังนิดนึง ส่วนตัวนี้ เขาลืมแย่ตัวนี้จักหน่อย สีเหลืองนี่ ไม่นานบ่ค่อยสวย นี่สีเหลืองลืมแย่เขาอู้นี่ เบิ่งคือว่าแย่เขานะ เอาสีใหม่เบิ่ง หมุนสีเขียวนี่เข้า ใน สีเหลืองก็หมุนเข้าให้มันแน่น สีเขียวหมุนเข้าหลายๆมันยังรวมอยู่ หมุนเขียวเข้าอีก ถ้ายังบ่ทันงามเราก็ต้องปรับข้างล่างมัน ให้ตะขอตัวนี้มันตีลงมาเนาะ เอาลงมานี่ปึ๊บนี่ ปรับได้ สวยงามครับ ไอ้สีเขียวมันจะขึ้นมาข้างบนสุดเลย เอา สีเขียวเขาจะขึ้นมาข้างบนสุดเนาะที่จริงเนี่ยสีเขียวต้องมา ข้างบนสุดเลย สีเหลืองงามสีแดงก็งามนะครับ ขนาดสีน้ำเงินกับสีขาวนี่ก็งามเพราะว่ามันเป็นได้สองสี ถ้าใส่สีเดียวกันก็สิบ่เห็นเป็นตุ่มจังซี่เนาะ สวยงามครับผม บางเจ้าก็หยิบไปเลยได้บ่งามอะไรยังก็หยิบไปปรับบ่เป็นมาเบิ่งคลิปบ่าวลาวใต้เด้อสิได้ปรับได้เป็นนะครับ งามครับทางนี้ก็งามทางนี้ก็งามเนาะปรับได้สวยเด้อคลิปหน้าเฮาเบิ่ง วิธีปรับตะเข็บเนาะครับให้มันใหญ่มันน้อยปรับฟันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวใต้กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ